เรื่องความรักที่จบลงด้วยความเศร้า ในราชสำนักไทย หนึ่งในนั้นมีเรื่องของพระเจ้าน้องยาเธอ พระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์ ผู้เป็นพระราชโอรสในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ประสูติจากเจ้าหญิงทิพเกสร ณ เชียงใหม่ ผู้มีเชื้อสายมาจากราชวงศ์ทิพจักราธิวงศ์ จึงทำให้พระองค์เจ้าดิลกนั้นได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าชายสองเลือดราชวงศ์ เมื่อชันษาครบ 13 ปี พระองค์ได้เสด็จไปศึกษายังประเทศเยอรมนี โดยเลือกศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ จนในที่สุดพระองค์ก็สำเร็จการศึกษาระดับดุษฎีบัณฑิต ยังทรงเป็นคนไทยคนแรกที่จบในสาขานี้ และเป็นคนไทยคนที่สองที่จบการศึกษาในระดับปริญญาเอกอีกด้วย ในปี พ.ศ. 2450 พระองค์เสด็จกลับประเทศไทยและเข้ารับราชการทันทีในกระทรวงมหาดไทย ต่อมาอีกไม่กี่ปีก็เสกสมรสกับเจ้าหญิงสิริมา ณ เชียงใหม่ ผู้เป็นพระญาติทางพระมารดาของพระองค์ และใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขที่วังแถวถนนนครชัยศรีอันเป็นเรือนหอ พระองค์ทรงรักพระชายามากถึงกับไม่ยอมรับใครมาเป็นเมียรองหรือว่าเมียน้อยเลย ทั้งสองอยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาได้ไม่กี่ปี ก็ยังไม่ทันมีโอรสหรือธิดาเลย ก็กลับต้องมาพบจุดพลิกผันในชีวิตคู่ เมื่อเจ้าหญิงสิริมาผู้เป็นพระชายาทรงเป็นตะคริวในขณะทรงลงเล่นน้ำและจมน้ำเสียชีวิตที่สระภายในพระราชวังดุสิต พระองค์เจ้าดิลกทรงเสียพระทัยอย่างมาก อีกทั้งในช่วงนั้นการงานก็ยังมีปัญหาในกระทรวง จึงทำให้ปัญหาต่างๆ เริ่มสั่งสมเป็นความเครียด ทรงเก็บพระองค์อยู่เงียบๆ ในที่สุดพระองค์จึงตัดสินพระทัยปลงพระชนม์ของพระองค์เอง ใช้พระแสงปืนยิงเข้ากลางขมับจนสิ้นพระชนม์ รวมพระชันษาเพียง 27 พรรษาเท่านั้น